หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ รถเท่ๆต้องซื้อกับผู้การอุ๊ดเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับพบกับผู้การสุนทรนะครับ วันนี้เอ่อ ผู้การสุนทรนะครับมาแนะนำเขาเรียกว่ามีโครงการดีๆแล้วกันนะฮะก็คือโครงการฟอร์ดปันสุขส่งน้องเรียนนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ซื้อรถกับผู้การอุ๊ดนะฮะจะมีโครงการดีๆก็คือลูกค้าทุกท่านจะได้ร่วมบุญไปด้วยกันนะครับ ทุนการศึกษาให้กับน้องๆทุก ๆคันที่ออกรถกับผู้การอุ๊ดนะครับ มาพบกันวันนี้แล้วกันว่าวันนี้รถคันนี้เป็นของใครนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องขอบคุณลูกค้าคุณสุกัญญานะครับ ว่าได้มาสมทบทุนแล้วกันนะครับ คันนี้ลูกค้าได้ walk in เข้ามาในโชว์รูมนะฮะก็ได้มีการตกลงซื้อขายกัน แล้วก็มอบโครงการดีๆนะครับคันนี้ฮะลูกค้าส่วนมากนะครับ เป็นไอเดียของลูกค้าแล้วก็ทางผมแนะนำด้วยว่าแต่งยังไงถึงให้หล่อแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นรุ่นรถ Stormtrak นะครับถามว่าแต่งอะไรบ้าง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอย่างที่เห็นทั้งหมดเลยคือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นกระจังหน้า Raptor กันชน Raptor พูดง่ายๆคือด้านหน้าจะเป็น Raptor สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะด้านข้างนะครับ เราเห็นแบบนี้นะฮะคือรถคันนี้ครับมีการยกขึ้นมาสองนิ้วนะครับถามว่ายกสองนิ้วมีผลไหมนิดหน่อยครับ แต่ว่าเราก็มีการเปลี่ยนแปลงในตัวของโช้คเอ่อโทษนะครับไม่ใช่โช้คครับเป็นลูกหมากปีกนกของ Profender นะครับยกขึ้นมาสองนิ้วเพื่อให้เข้ากับตัวองศาของตัวล้อ เพราะว่ายังไงล้อยางชุดนี้เป็นล้อของเวมพายนะครับอ่าแม็กลบ ลบสิบแปดออฟลบสิบแปดนะครับยาง อาร์ สามสิบสาม นะครับ ขับขี่บอกเลยว่าเกาะถนนดีเยี่ยมออกลุยได้ทุกพื้นผิวท้องถนนเลยก็ว่าได้นะครับด้านข้างก็เช่นกันนะครับคือจมูกก็เหมือนกันนี่คือใส่ให้เลยครับแต่งให้เหมือน Raptor เลยนะฮะ ประโยชน์ของตัว Stormtrak นะครับที่เหมือนกับที่แตกต่างกับรุ่นอื่นก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นราวหลังคาของเขานะฮะชิ้นนี้ครับสามารถนะครับสามารถปรับเปลี่ยนก็คือยกขึ้นมาแล้วก็ไขว้ ไปมาได้ สามารถจะรองรับในตัวของ แหลกหลังคาหรือไม่ก็ แต่งเป็นแบบเต็นท์บ้านบนหลังคาได้เลยนะครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับ roll bar ตัวนี้ สามารถปรับเลื่อนได้ นะครับปรับเลื่อนได้แบบนี้เลยทั้งสี่ระดับปรับได้หมดเลยครับมันจะมีล็อกของเขาล็อกมีทั้งหมดสี่จุดนะฮะปรับเลือกได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็เหมือนกันก็คือยกสองนี้มีการรองหมอนชุดยกให้อยู่แล้วนะครับ เราๆแบบนี้นะครับคือสติกเกอร์ติดให้ครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะ กาบท้ายชิ้นนี้นะครับเป็น เอฟ โอ ดี ฟอนต์ใหญ่ตัวนี้พร้อมกับตัวอะคริลิกนะฮะอันนี้คือเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ ไฮไลท์เลยตัวนี้เลยแข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับในตัวของของในตัวของ <coughs> กันชนของ Hamer นะครับตัวนี้บอกเลยว่าแข็งแรงมาก สามารถจะลากพ่วงลากจูงหรือไม่ก็ต่อท้ายด้วยตัวชุดของลากเรือก็ได้นะครับด้านหลังนะครับ ลูกค้ามีการติดตั้งเพิ่มในตัวของตัว roller lid นะฮะตัวนี้สามารถจะใช้งานได้นะครับ ปรับเลื่อนได้หมดเลย นะฮะ รุ่นนี้เป็นแบบ manual นะครับอ่าลูกค้าอยากไม่อยากจุกจิกกับเรื่องของไฟฟ้าก็ลูกค้าเลือกจะเป็นตัวของตัว manual นะครับ ใช้งานได้ง่าย แค่เพียงแค่มือดึงง่าย ๆ เลยพี่นะครับเนี่ยฮะชุดแต่งง่ายๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าผู้จัดการอุ๊ดแต่งก็ตามใจตามใจลูกค้านะครับ ผมฝากนิดนึงครับว่าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากร่วมบุญกับโครงการฟอร์ดปันสุขส่งน้องเรียนนะครับ ซื้อรถกับผู้การสุนทรนะครับ ได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า ครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นกัน ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคส ไม่ว่าจะเป็นของไฟแนนซ์พ่อค้าแม่ค้าในรั้วในรูปแบบบริษัท เรามีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ สนใจก็มาทักทายมา test ได้ที่ Ford RMA สาขาพระรามห้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ